แย่จังเลย ธุรกิจที่เคยค้าขายปังๆ ทำไมยอดธุรกิจถึงได้ตกลงขนาดนี้นะ มันเกิดอะไรขึ้นกันนะ อืม มันต้องมีอะไรสักอย่าง แล้วจะรู้ได้อย่างไรเนี่ย อืม กาลเวลาก็ช่างหมุนไปเร็วซะเหลือเกิน จนมิอาจจะหยุดต้านอะไรใดๆได้ หันไปทางไหนการค้าขายก็มีแต่คนบ่นว่าขาดทุนขาดทุน ลูกค้าไปไหนกันหมดนะ โอ้ยหัวจะปวด หัวจะปวดสารพัดปัญหาที่นักธุรกิจอย่างเราๆต้องพบเจอ ไม่โอเคเลยนะแค่เนี้ย เอ๊ะ จะทำอย่างไรดีนะ จงอย่ากลัวการฝันใหญ่ อันนี้ฉันก็ศึกษา ทักษะแล้วฟังกับข้อมูลของคนที่สำเร็จมามากมาย แต่มันก็ยังไม่ปังอีก แล้วมันจะทำอย่างไรดี จะแก้ปัญหาอย่างไรดีนะ คลิปนี้มีคำตอบค่ะ ดูคลิปนี้ให้จบนะคะ ก่อนอื่นนะคะ อย่าลืมคอมเมนต์ แชร์แบ่งปันออกไปกดหัวใจและที่สำคัญ อย่าลืมกดรีโพสต์เพื่อที่จะกลับมาดูซ้ำนะคะ ในคลิปนี้มาดามณทินก็จะมาไขข้อข้องใจสำหรับปัญหาต่างๆของเจ้าของธุรกิจหรือนักธุรกิจต่างๆนะคะ ที่ประสบกับปัญหาการขาดทุนซ้ำแล้วซ้ำเล่านะคะ การขาดทุนหรือปัญหาต่างๆที่คุณเจอมากมาย ไม่ว่าจะเจอปัญหาในการแข่งขัน การในการทำธุรกิจหรือปัญหาในการตัดราคากันนะคะ คู่แข่งเธอเยอะมากมาย คู่แข่งของแต่ละคนในธุรกิจต่างๆ บอกได้เลยว่าโอ้โหเต็มไปหมดนะคะ โดยเฉพาะใครที่เป็นเจ้าของธุรกิจหรือสิ่งที่คุณลงมือทำนั้นบอกได้เลยว่าในสมัยนี้นะคะ ไม่ใช่เรื่องยากและก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคะ เคล็ดลับนะคะ วันนี้คุณจำเป็นต้องออกมาสร้าง personal branding ก็คือการที่ตัวคุณจะต้องกล้าที่เอาหน้าคุณออกกล้อง เพื่อที่จะให้คนได้รู้จักได้จดจำในแบรนด์ตัวตนของคุณนะคะ ผู้บริโภคในสมัยนี้มีความคิดที่เปลี่ยนนะคะ การบริโภคหรือพฤติกรรมในการจับจ่ายใช้สอยมีความแตกต่างกับสมัยก่อนมากมายนะคะ สินค้ามากมายเหมือนกันนะคะ ทำไมถึงค้าขายต่างกัน เห็นไหมคะ ยกตัวอย่างง่ายๆ วันนี้ทุกคนเดินไปตามท้องถนนเห็นร้านก๋วยเตี๋ยวไหมคะ เต็มไปหมดเลยนะคะ หลากหลายสารพัดยี่ห้อ แต่ทำไม ทำไมร้านนี้ทำไมขายดี ทำไมร้านนี้ขายไม่ดี บางร้านลดราคาแล้วลดราคาอีก ก็ยังไม่ปังนะคะ เอ๊ะ แต่ทำไมร้านนั้น ราคาก็สูงกว่า ทำไมถึงค้าขายปังๆนะคะ มีเคล็ดลับเทคนิคมากมายนะคะ อันนี้บอกได้เลยว่าเป็นอะไรที่เจ้าของธุรกิจหรือนักธุรกิจต่างๆของคุณ หลายๆคนอาจจะรู้ และหลายๆคนอาจจะไม่รู้นะคะ อาจจะไม่รู้ แต่วันนี้นะคะ หนึ่ง อีกหนึ่งสิ่งนะคะ อีกหนึ่งสิ่งที่จะทำให้คุณนั้น มันอาจจะเป็นเหมือนปัญหาเส้นผมบังภูเขานะคะวันนี้อีกหนึ่งสิ่งลองเช็คนะคะว่าในเบอร์โทรศัพท์ของคุณนั้นมีคลื่นพลังตัวเลขที่เป็นหลุมพรางที่ฉุดความปังในธุรกิจของคุณหรือเปล่านะคะ โดยเฉพาะใครที่เป็นเจ้าของธุรกิจหรือเจ้าของกิจการ ในเบอร์โทรศัพท์ของคุณต้องไม่มีตัวเลขที่เป็นหลุมพรางที่ฉุดความปังในตัวคุณและในธุรกิจของคุณนะคะ ในตรงนี้มาดามณทินบอกได้เลยว่าต้องอธิบายนิดนึงนะคะ ในศาสตร์ของตัวเลขบนเบอร์โทรศัพท์นั้น เป็นศาสตร์แห่งความเชื่อส่วนบุคคลและก็เป็นหลักของสถิติ ได้มีการพิสูจน์มาแล้วว่าได้ผลลัพธ์จริงในระดับหนึ่ง มาดามณทินขอขยายความของคำว่าหลักของสถิติ คำว่าสถิตินั้นมีได้ทั้งผลลัพธ์ที่เป็นจริงและไม่เป็นจริงนะคะ หลายๆคนไม่เก็ตในตรงนี้นะคะ แต่วันนี้มาดามณทินบอกได้เลยว่าไม่มีประโยชน์ใดๆที่คุณจะมานั่งลังเลมานั่งสงสัยนะคะ ไม่ต้องขยันนะคะ หยุดหาเหตุและผลที่มาสนับสนุนให้คุณนั้นยากที่จะประสบความสำเร็จ ถ้าศาสตร์ของตัวเลขบนเบอร์โทรศัพท์นะคะ สามารถที่จะใช้คลื่นของพลังของตัวเลข เอามาหนุนนำในตัวคุณ เอามาหนุนนำในธุรกิจของคุณแล้วทำให้เกิดความปังในธุรกิจ มันก็เป็นอะไรที่น่าคิด น่าพิสูจน์และน่าทดลองใช่ไหมคะ มาดามณทินเป็นคนหนึ่ง ที่พิสูจน์ในศาสตร์ตัวเลขบนเบอร์โทรศัพท์มาสิบกว่าปีนะคะ แต่ในหลักนี้ที่มาดามณทินมาแบ่งปันนี้ คุณรู้ไหมสุดยอดมากๆนะคะ นอกจากคลื่นพลังของตัวเลขที่ดีแล้ว การที่จะทำให้คุณนั้นสามารถที่จะสำเร็จแบบติดสปีด สามารถที่จะโฟกัสในเป้าหมายได้อย่างแม่นำ ได้อย่างแม่นยำนะคะ จงใช้ควบคู่กับกฎของแรงดึงดูดนะคะ หลายๆคนอาจจะงง และมันเกี่ยวอะไรกับกฎแรงดึงดูด คุณรู้ไหมคะว่ากฎของแรงดึงดูดนั้นเป็นอะไรที่ทรงพลังมาก คุณมองไม่เห็นคลื่นพลังงานเหล่านี้นะคะ จนกว่าคุณจะลองเปิดใจเชื่อและศรัทธาอย่างไร้เงื่อนไข แล้วค่อยๆลงมือทำลองพิสูจน์ด้วยตัวคุณ มาดามณทินบอกได้เลยว่าใครที่ลงมือทำคุณจะได้ผลลัพธ์กับตัวเองนะคะ เป็นอย่างไรบ้างคะในคลิปนี้นะคะ ในคลิปนี้นะคะ ใครที่เป็นเจ้าของธุรกิจหรือเจ้าของกิจการ คุณไม่ควรพลาดนะคะ คุณไม่ควรพลาดวันนี้ในคลิปนี้ สองเคล็ดลับนะคะ ที่มาดามณทินเอามาแบ่งปันให้สำหรับเจ้าของธุรกิจและเจ้าของกิจการ ที่จะทำให้คุณนั้นสามารถที่จะ สร้างความมั่งคั่งในธุรกิจของคุณ เพิ่มยอดขายปังๆ ได้ผลกำไรบอกได้เลยว่าเป็น สิบ เท่า ยี่สิบ เท่า หรืออาจจะเป็นร้อยเท่าเลยก็ได้นะคะ นั่นก็คือนะคะ อันนี้สรุปนะคะ ออกมาสร้าง personal branding ถึงเวลาแล้ว ถึงเวลาแล้วที่คุณ ที่คุณจะเป็นดาราในช่องของคุณด้วยตัวคุณเองนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าตัวตนของคุณชัดเจน ตัวตนของคุณชัดเจน คนที่เฝ้าดูคุณอยู่ ติดตามคุณอยู่ เขาตัดสินใจในการบริโภคต่างๆ ด้วยตัวคุณ เขาไม่สนใจนะคะว่าในในตัวตนของคุณหรือสิ่งที่คุณนำเสนอจะมีคู่แข่งอะไรมากมาย แต่ในเมื่อเขาเข้าไปอยู่ในใจของคุณ เขาตัดสินใจที่ที่ตัวคุณนั้นเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้บอกได้เลยว่าใครที่เป็นเจ้าของธุรกิจหรือเจ้าของกิจการนะคะ คุณอย่าอยู่ในมุมมืดๆในซอกในหลืบนะคะ วันนี้ไม่ว่าตัวคุณหรือธุรกิจของคุณหรือร้านค้าของคุณ ไม่ว่าจะอยู่ท้ายซอยกลางซอยหรือปากซอย เอาตัวตนขึ้นมาบนโลกออนไลน์สร้าง personal branding แล้วคุณจะรู้เลยว่าผลลัพธ์หรือสิ่งที่คุณกำลังเจอปัญหาณปัจจุบันนี้นะคะ มีผลกระทบต่อธุรกิจของคุณที่ เอ๊ะ ทำไมมันมีแต่ปัญหา ทำไมมัน มันเจอประสบปัญหาต่างๆ วันนี้การสร้าง personal branding สามารถที่จะตอบโจทย์ในข้อนี้ได้อย่างชัดเจนนะคะ และเคล็ดลับข้อที่สอง อันนี้คือความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ ในเบอร์โทรศัพท์ลองดูนะคะ ลองเช็คดูว่ามีกลุ่มตัวเลขของเป็นในกลุ่มตัวเลขที่เป็นกลุ่มตัวเลขที่เป็นหลุมพรางที่ฉุดความปังในตัวคุณหรือเปล่านะคะ หลายๆคนบอกได้เลยว่าเจ้าของธุรกิจหรือนักธุรกิจก็ปรารถนาคลื่นพลังของตัวเลขที่ดึงดูดความมั่งคั่งปังๆ แต่มันก็มีทริคและรายละเอียดอีกมากมายนะคะ ใช้ว่าทุกคนใช้แล้วจะปังนะคะ ใช้ว่าทุกคนใช้แล้วจะปัง เพราะฉะนั้นใครมีข้อสงสัยใดๆนะคะ สามารถที่จะ คอมเมนต์ได้นะคะ มาดามณทินยินดีที่จะไขข้อข้องใจ ปัญหาต่างๆเหล่านี้ให้กับทุกคนอาจจะช่วยคุณได้ในระดับหนึ่ง แต่จากประสบการณ์ของมาดามณทินสิบกว่าปีมั่นใจนะคะว่าสิ่งที่มาดามณทินพิสูจน์แล้วเจอกับตัวเอง เจอจริงจุกจริงนี้บอกได้เลยว่าและก็ข้ามก้าวข้ามทุกสิ่งทุกอย่างมาได้ด้วยพลังของศาสตร์ตัวเลขกับกฎแรงดึงดูดได้ผลลัพธ์จริงและได้ผลลัพธ์เกินคาด เอาเคล็ดลับต่างๆเหล่านี้มาบอกกับคุณนะคะ มาบอกกับคุณเพื่อที่จะทำให้คุณนั้นไม่หลงทางนะคะ โอเคนะคะ ในคลิปนี้หากใครคิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์อย่าเก็บไว้กับตัวนะคะ อย่าเก็บกับอย่าเก็บไว้กับตัว คอมเมนต์ แชร์แบ่งปันออกไปกดหัวใจนะคะ ยิ่งแชร์ยิ่งปังนะคะ ยิ่งแชร์ยิ่งปัง ยิ่งให้ยิ่งได้นะคะ ในคลิปนี้มาดามณัฐรินก็ ขอแบ่งปันเรื่องราวดีๆ เกี่ยวกับพลังของศาสตร์ตัวเลขบนเบอร์โทรศัพท์กับกฎแรงดึงดูดไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมนะคะ แชร์แบ่งปันออกไปแล้วเจอกันในคลิปถัดๆไปนะคะ ทุกท่าน มาดาม_ณัฐรินท์ผิดคลิปดีๆ เอาไว้ให้สำหรับทุกคน เพื่อที่จะได้รับรู้ข้อมูลที่ยอดเยี่ยมเรียบร้อยแล้วนะคะ พบกันในคลิปถัดๆไปนะคะ